เขารู้แล้วเขาบอกว่าโอเค
อะไรนะ รู้แล้วเห็นแล้ว เดนไม่สวย
แต่งมาเลย
กลับกับปอนไงกลับกับปอน ใส่พาปอนมากินเรา
กลับดีๆนะ
บ๊ายบายลูก
บาย
ปอนกลับด้วยปอน มาตรงนี้สิมาตรงนี้
ขับมาเองเหรอ
ดีมาก วันนี้วันศุกร์เนี่ย
ได้
รถติดแล้วก็กลับเร็ว
ไม่เรา ต้องไปงานวันเกิดต่อ
เออเหมือนเรา
อ๋อ
เดี๋ยวไปด้วยดิ
จริงเหรอที่ไหน
ไปต่อไม่ถูกเลย
วันเกิดเคนใช่ไหม
เก่ง
ใส่ไม่ได้หรอก
ต้อง
ได้ป่ะ เนี่ยเราไปลองนะเรากลับมาเปลี่ยน
ผมไปวิ่งสักอาทิตย์หนึ่งอะใส่ได้แล้ว
โอ้ย
ต้องเปลี่ยนแล้วเหรอป้า
เอาสามสิบไหมเดี๋ยวไปเปลี่ยน
ลองเลยก็ได้
สามสิบเนาะ
เฮ้ยไม่ไม่ดีกว่า
สีแบบเนี้ยใส่เปล่า
ได้ได้
ได้แน่นะให้เห็นใส่ด้วยนะ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
เมื่อวานก็ใส่แล้วไง
ฝาก Happy Birthday เคนด้วย
ไม่
โอ้
ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมน้องเป็นคนแบบนี้
ขอเค้กเผื่อด้วยนะ
ไม่ควร
เอาเดี๋ยวชากินเองก็อ้วนนะ
ซื้อไปฝากเขา
เอออาชา
พี่มีของให้นะวันนี้
ฮะ
คิดมุกไม่ทันใช่ไหม
พอแล้ว
ใช่ปีนี้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
นี่ด่านะ
อ้าววูดดี้ วูดดี้สวัสดีครับ วูดดี้ เกิด
เรา
เชิญค่ะ
ต้องไป
วันเกิดเคนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
ใครอ่ะ
ไม่รู้หรอก
โอ้ย ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องเห็นรูปออกมา
สมพงษ์ใช่ไหม
ใช่แน่
ไม่รู้จักหรอกจริงๆ